เทคนิคการสร้างอาวุธหรือว่าสาธิตการสร้างอาวุธแบบง่ายนะเอาไว้ไปเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับโดยที่ ผมอ่ะ จะแบ่งการทำอาวุธ หรือปรับแต่งชุดเซตเนี่ยเป็นสามช่วงนะช่วงแรกก็คือต้นเกมช่วงสองคือกลางเกม ช่วงสามก็คือท้ายเกมช่วงต้นเกมคือช่วงที่เรายังไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ตอนที่เล่นรอบแรกนะกลางเกมก็คือหลังจบรอบที่สอง แล้วก็ ไอ้เสียงมันดังเอาลงนิดนึง แล้วก็ตอนอ่าท้ายเกมก็คือ รอบที่สี่หรือรอบที่ห้า ตั้งแต่ของของส้มนะชุดส้ม etheral เริ่ม drop นะฮะนั้นเรา จะมาลองทำกันเลยนะ อ่าอันนี้ผมขออนุญาตใช้ save เก่านะแล้วก็ เดี๋ยวผม ย่อยเลเวลให้ เหลือหนึ่งก่อน จะได้ทำไปพร้อมๆกัน โอเค อ่าตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งนะ อ่าไม่มีของอะไรเลยนะครับ อ่าต้นเกมเนี่ย หลังจาก ผมจะแนะนำทำชุดเซตเนี่ยหลังจากจบบอสงูนะ Viper Sanctum เนี่ย ในในในด่านเนี่ยหลังจากเราจบด่านเนี่ยมันจะปลด อ่าโดโจ Way of White Novice นะฮะ ซึ่งมันจะ drop ชุดชิโนบิ นะ อ่าแล้วก็ใน map เนี้ยถ้าเรากลับไปเล่นซ้ำๆอ่ะมันจะ drop ฟูมะนินจา โดยต้นเกมผมแนะนำ ยกตัวอย่างที่จะทำให้ดูวันนี้ก็คือสายเวทไอ้สายนินจา นะครับโดยองค์ประกอบจะใช้ฟูมะนินจากับ ชิโนบิ ฮะคราวนี้เรามาดูว่าชุดเราหลังจากที่เล่นถึงตอนนี้มีชุดอะไรบ้าง นะครับ หลังจากที่เราเราเล่นถึงตรงเนี้ย ถึงเอ่อถึงด่านเนี้ยก็จะมีชุดอะไรบ้าง อ่า ซึ่ง ชุด อ่าเราก็ใส่มีฟูมะนินจาที่แนะนำนะ มีชุดชิโนบินะ แล้วก็ อ่า ผมจะนำเป็นชิโนบินะ กับฟูมะนินจา เนี่ยพวกเนี้ยโดยเน้นที่ฟูมะนินจาเนี่ยมันจะมีเอ่อ shuriken and kunai damage นะแล้วก็ชิโนบิเนี่ยมันจะมีแถวแรกเป็นอ่า นินจุสุ power นะ พอดีของที่ drop ผมมันเลเวลมันสูงนิดนึง เพราะว่าผมหา ของเลเวลต่ำไม่ได้เพราะตัวละครผมเลเวลสูงแล้วอันนี้แต่ผมมายกตัวอย่างให้ดู คือหาสะสมชิโนบิหรือฟูมะนินจานะฮะ ตาม map นี้นะ แถวๆนี้หรือเพื่อนๆจะมาสร้างตรงนี้ก็ได้นะฮะ ที่ blacksmith นะ Forge Armor เนี่ย มันจะมีชิโนบิหรือฟูมะนินจาอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีวัตถุดิบในการสร้างให้มาย่อยเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้นะ อ่า เสื้อผ้าที่เราไม่ใช้นะฮะ อ่า เนี่ยสมมติเนี่ยมันก็จะให้ พอเรากด ย่อยพวกนี้มันก็จะให้วัตถุดิบในการทำเสื้อผ้ามานะชุดเกราะมา โอเค หลังจากนั้น เราก็มาดูว่า stat พื้นฐานมันต้องใช้เท่าไหร่ อันนี้ต้องใช้ skill เจ็ด อ่า อันนี้ต้องใช้ skill เจ็ด skill เจ็ด ถึงตรงเนี้ยเพื่อนๆน่าจะเลเวลประมาณสิบถึงยี่สิบอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมก็อัพตามเลย เราต้องใช้ skill เจ็ดอ่า แล้วก็เราเล่นสายเวทแล้วก็เน้น dex ขึ้น ตรงเนี้ยเวลเราเราน่าจะอยู่ประมาณสิบห้าอ่า ผมทำให้ดูนะ แล้วก็ skill ที่เรา ใช้ได้ ต้นเกมก็แนะนำเป็นคูไนนะ พกคูไนไป พก Shrapnel Bomb ไป เหลือก็เป็นชูริเคน แล้วก็อาวุธเอาอะไรดี อาวุธเวลน้อยๆอ่ะ อ่ะสำหรับต้นเกมอ่ะ ก็ stat ประมาณสิบห้านะ เน้น dex นิดหน่อย แล้วก็ชุดให้มีฟูมะนินจาหรือชิโนบิบล็อก จะทำให้การโจมตีด้วยชูริเคนแอนคูไนหรือการโจมตีด้วย skill นินจาของเราแรงขึ้นนะ อ่ะเรามาลอง test ดู ไปไหนดี ไปไหนดีเอาไปนี้แล้วกัน อันนี้
เลขคอมเมนต์เลเวลยี่สิบเอ็ดนะ ตอนนี้เราเลเวลสิบห้านะ แล้วก็ของนิดหน่อยนะ นี่ฮะ อ่าก็จะมี ประมาณนี้นะ อืมโอ้ย skill นินจาอ่าอีกอันหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือหายตัวย่องเบา นะ ช่วยเราเดินแบบสบายขึ้นเยอะนะเติมของเสร็จแล้วเราไปล้มบอสประจำ mission นี้กัน นี่เขาไม่เลเวลยี่สิบเอ็ดนะเราเลเวลสิบห้านะ ด้วยเซตทำง่ายๆเมื่อกี้นะประมาณนี้ นี่ฮะ
เห็นไหมว่ามัน จบ mission ง่ายขึ้นเยอะนะฮะ อ่า มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อ่า เราลองไปดูว่าถ้าเกิด ท้ายๆรอบแรกชุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะพอไหวไหม เราต้องปรับแต่งยังไง นะฮะ ก็ อ่า ผมเราผมจะยกตัวอย่าง อ่า อ่า สักด่านนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ อันนี้ recommend level เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบสี่นะ recommend level เจ็ดสิบสี่ นะ เราอัพเลเวลมาสักหน่อย จากเลเวลสิบห้า อ่า เรานี่จะได้ประมาณนี้ อ่า อย่างละนิดหลังหน่อย สามสิบสาม อัพนี่มาสักสี่สิบอ่ะ เยอะปะอ่ะ ที่เลเวล เราสี่สิบแปดนะ recommend level มิจ้าอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ กับชุดเดิมๆของเราเนี่ย นะ ชุดสุพาวเวอร์เนี่ย อ่า คราวนี้ พอ stat dex เราเยอะ เราก็จะพกของได้เยอะขึ้นนะ เราก็มาเติม มีอะไร อ่า ผมเพิ่มระเบิดพิษเข้าไป อ่า มี Shadow Art เข้าไปอีกนิดหน่อย อ่ะ เราดูว่าที่ stat เท่านี้เราจะเอาอยู่ไหม ผมขออนุญาตเปลี่ยน Guardian Spirit เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนขอโทษที อ่า ตรงเนี้ยเราน่าจะยังไม่ได้ไอ้แมว ได้ในโกมาตะ น่าจะได้แค่นี้ เอาตัวนี้ก็ได้ เอานี้ออก มันจะได้ไม่เก่งเวอร์ เอาแค่นี้ เอานี้ดีกว่า งูน่าจะรีนะ
แต่ไม่มีงูเลยน้อยเอาแค่นี้แหละไป หายตัวย่องเบา เดินไม่ช่างง่ายดี เอาเห็นซะ เห็นก็ช่างเขาเห็นก็ช่างเขาไปเลยเด้อ เพื่อนๆไม่แน่ใจก็เลี้ยวขวานะไปเปิดประตู shortcut ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปเลยนะ พอจุดพิษอ่ะ นี่ ที่เลเวล ที่เลเวลเราสี่สิบแปดนะจาก mission level เจ็ดสิบสี่เราก็จะผ่านได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ นะฮะ นี่ก็เป็นลักษณะการเล่นของสายนินจาใน ในชุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวเราจะไปทำชุดสลับ กลางเกมนะอันนี้เป็นชุดสลับต้นเกม
นะ โอเคทีเนี้ย เรามาทำชุดสำหรับ อ่า กลางเกมก็คือหลังจากเราได้ชุด หลังเราจบรอบแรกนะเราจะไปเวสตองกัน ชุดสลับกลางเกม เวสตองเวดีมอนเนี่ยสามารถเล่นชุดนี้ได้นะฮะ โอเคเรามาชุดที่แนะนำนะ เป็นชุด Flying Gato นะตอนนี้เรายังไม่มีนะ โอเคเราก็มาเหมือนเดิมฮะมาที่ Blacksmith ว่าเรามีไหม ถ้ามีให้เรามาสร้างนะฮะ Armor มาดู Flying Gato มีไหมเนาะ ไม่ใช่บะมีเหลือสักอะไรบ่ มันไม่เรียงตัวอักษรอะมันหาของยากนิดนึง โหไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรฮะ เรา เราสามารถฟาร์มตรงนี้นะ ชุดไฟยิ่งกาโตะให้เรามาฟาร์มตรงนี้นะ อ่า ชุดของคนนี้ โดโจ Way of Ninja Adobe เนี่ย ไม่ใช่ ต้อง Way of Ninja ที่เป็น Veteran นะ เออ ต้องมาฟาร์มกับคนนี้ นะ Recommend Level แปดสิบแปด ถ้าตอนเราจบ เวเอ่อจบรอบแรกอะเวลเราน่าจะประมาณร้อยแล้วล่ะ อ่า ผมก็จะอัพเวลให้ได้ร้อย อันนี้สิบ ผมชอบอัพเฉลี่ยเฉลี่ยนะ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ สไตล์ ไม่มีถูกไม่ผิด อ่า อ่า ประมาณนี้ เราก็มีเลเวลประมาณ จบรอบแรกก็ อ่า เลเวลประมาณร้อย ร้อยนิดๆ อ่า ให้เรามาฟาร์มที่โดโจที่ ใคร drop ไฟยิ่งกาโตะ นี่ จะ drop ที่นี่ ตัวนี้จะยากนิดนึงนะ อ่า ผมมีอาวุธอะไร อาวุธที่เหมาะกับการ สู้พวกนี้ หกยี่สิบสอง โหไม่มีตัว อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้ก็ดีนะ อ่า เคียว อ่า ประมาณนี้นะ กูชุดเดิมเราเนี่ยแหละ เราจะไปล่าไฟยิ่งกระโตะกัน อ่า เพื่อนๆมาฟาร์มตรงนี้ เพื่อเอาไฟยิ่งกระโตะให้ครบเซต
โอ้ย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 เก่งไปละเก่งไปละ ไม่ถึงอีก ประมาณเนี้ยเรามาดูกัน ให้บ้างไหมให้สักชิ้นไหม
โอเค หลังจากที่เราเหนื่อยยากฟาร์มกัน เลือดตาแทบกระเด็น เราก็ได้ชุด Master Illusion นะ หกชิ้นแล้วนะฮะ อ่า เราก็ไปแต่ง option นะฮะ อ่า ไอชุด ไอไอเนี้ย เราไฟยิงกระโตะนะเอาเนี่ยให้มีนินจุสึ power นะ มีนินจุสึ power งานฐานนินจุสึก็นินจุสึ power อ่า แล้วก็นินจุสึ power อ่ะ ก็ประมาณนี้ ไหนนะ แล้วก็ใช้ เอ่อ ใช้ Guardian Spirit เป็นเต่า ไอเป็น เป็น เป็นอะไร เป็นแมว นินจานะเฮ้ย เดี๋ยวมันจะโหดไป เอาตัวธรรมดา ลืมไป อ่า เราไปลองเทสกัน นะ ที่ ที่แมป อ่า แมปนี้ผมชอบมาเทสตัวนี้ง่ายดี นะ ที่ Golden Nation นะ
ด้วยตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยแปดนะเราจะมาเล่นที่ mission หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ด้วยชุดที่ปรับแต่งนิดหน่อยนะอ่า ก็เน้นที่เน้นจุสึ power กับ untouch นิวจุสึนะ โอเค ของก็เหมือนเดิมนะ แต่จะเพิ่มเติมนิดนึง ก็คือ อ่าเป็นน้ำแล้วกัน เหมือนเดิมฮะหายตัวย่องเบาไปกัน เปิด shortcut แล้วก็ดูนะ ไปให้ศัตรูติดไฟนะฮะ พอศัตรูติดไฟไปน้ำไป
ก็ประมาณนี้นะ mission level ร้อยเจ็ดสิบกับเราที่เลเวลร้อยแปดเนี่ย ถ้าเล่นสายนินจาด้วยชุดเนี้ยก็ก็จะทำให้ มันง่ายขึ้นนะโหดขึ้นนะ อ่า อันนี้เป็นการทำชุดสำหรับ ถ้าเราจะทำชุดสำหรับท้ายเกมเราจะทำยังไงนะ อ่าก็ ให้เรามาทำอันนี้ฮะ มาที่ Blacksmith นะ ผมใส่เครื่องรางที่มันมี ประดับรถเซต แล้วผมก็มาแต่ง temper เครื่องรางตัวนี้ให้มันมี Lucky Drop Equipment Armor เนี่ยฮะณตอนเนี้ย option ด้วย option เนี้ย เวลาผมเล่นไปเรื่อยๆ ชุดหรืออาวุธ ชุดที่ผมใส่เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop เหมือน ของที่ผมใส่อยู่ ทำให้มันมีโอกาส drop Flying Gato เป็นสีส้มนะ อ่า อ่าผมไปสมมติผมไปเล่นเว เล่นชุดนินจา อ่าไปถึงเวไว้ หรือชุดอื่นก็ตามนะ อ่า เวลาถ้าผมจะเล่น ทำชุดให้เป็นสีส้ม ผมมาที่เวไว้นะ อ่าที่เดิมนะ ชาโดเนี่ย ทีเนี้ย Golden Nation มัน recommend level สี่ร้อยสามสิบ ผมจะขออัพเลเวลขึ้นนิดนึงนะ โอเคนะฮะ หลังจากที่เรามี Flying Gato นะ แล้วก็เครื่องประดับรถเซตที่มีอ่า Lucky Drop Equipment Armor นะ พอเรามาเล่น mission ตั้งแต่ Way of White Underworld แล้วก็ Way Nioh เนี่ย เล่นซ้ำๆเนี่ย มันก็จะได้มีโอกาส drop ชุด Flying Gato ที่ระดับสูงขึ้นไปได้นะฮะ พอดีอันเนี้ยผมมาฟาร์มที่ Scroll of Damned นะ ในบอสลูกตุ้มเนี่ย วนไปวนมาสักพักหนึ่งอ่าผมก็ได้ชุดที่ผมต้องการละ ก็ได้ Flying Gato นะ โอเค เพื่อนจะฟาร์มจนได้ option ดาวดีๆก็ได้นะอ่าโอเค เราก็จะได้ Flying Gato ครบเซตแล้ว การฟาร์มท้ายเกมนะฮะ มีท้ายเกมอ่ะจะมีชุดส้มสองแบบนะ เป็นชุดส้มที่เป็นชุดเซตนะ แล้วก็ชุดส้มที่เป็น Grace นะ อ่า แบบนี้นะ อันนี้ก็คือ Grace of Oyamazumi นะ แล้วก็ชุดส้มที่เป็นชุดเซตนะ ชุดส้มที่เป็นชุดเซตเนี่ย เวลาเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นชุดทองเนี่ย วิธีทำอ่ะก็คือใส่เครื่องรางที่มี option Lucky Drop Equipment Armor นะ แล้วก็ใส่ชุดเซตสีอะไรก็ได้ไปฟาร์มตั้งแต่ Way of White ขึ้นไปนะฮะ ถ้าเราไหวไปฟาร์มที่ Scroll of Damned นะ มันให้ของส้มเร็วกว่าไอ้บอสลูกตุ้มนะ โอริโอกินะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ชุดส้มมานะ เนี่ยแบบนี้นะในที่นี้ผมจะเล่น Master of Illusion หรือ Flying Gato เนี่ย คู่กับโอมิอิคาเนะนะอ่าสิ่งที่ผมต้องหาคือโอมิอิคาเนะเนาะแล้วผมก็ไปหาโอมิอิคาเนะอ่าผมมีหนึ่งแล้วโอมิอิคาเนะผมมีอันนี้แล้วปุ๊บเหมือนเดิม มีไหมนี่ผมโชคดีหน่อยผมมีแล้ว <laughs> อ่าสำหรับใครที่ไม่มีเดี๋ยวผมพาไปหาดูวิธีหากัน อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีโอมิคาเนะโอมิคาเนะมีสองที่ฟาร์มนะ ก็คือ Underworld อ่า ที่ Underworld เนี่ย แต่ละชั้นเนี่ยร้อยแปดชั้นเนี่ย มันจะมีออกของ drop ไม่เหมือนกันนะ อ่า ชุดเซตแต่ละชุดเซตมันจะออกบางชุดเซตออกสามหารลงตัว บางชุดเซตออกสามหารเซตหนึ่งบางชุดเซตออกสามหารเศษสองนะ เพื่อนๆลองไปเช็คดูว่าเอ่อ Nioh สอง Grace นะ ว่าว่าชุดเซตที่เราต้องการเล่นเนี่ย มันออกชั้นไหนบ้างนะโอมิอิคาเนะเนี่ย น่าจะสามหารลงตัวหรือเศษหนึ่งอะผมจำไม่ได้เดี๋ยวลองเพื่อนๆลอง search ดูนะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มแล้วได้บ่อยสุดก็คือ scroll Picture Scroll แต่ตรงนี้จะยากนิดนึงนะ อันนี้ผมจะฟาร์มที่ไหนดี Picture Scroll เนี่ย แต่ละ Picture Scroll ก็จะมี Lucky Drop ตรงนี้นะฮะหมายถึง scroll เนี้ย drop อิซานิง่ายอ่า scroll นี้ drop นินิกิง่าย คราวนี้เราจะฟาร์มอะไรล่ะ เราจะฟาร์มโอมิอิคาเนะ เราก็ มาฟาร์มที่ mission นี้ โอ้ ไม่ง่ายนะนี่ อ่ะ ลองดู <laughs> จะรอดไหม ชุดยังไม่เสร็จด้วย โอเค ก็คือเราก็มาฟาร์มตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมขออนุญาต up level นิดนึงนะ เรียกคอมเมนต์เลเวลมันเจ็ดร้อย อันนี้ผมเพิ่งสามร้อย เดี๋ยวจะตายโชว์ อ่า ก็ขอเพิ่ม ขอเรียดขึ้นหน่อย